ถามกันมาเยอะเลยครับ เรื่องใบก้ามปูเนาะมีพี่ๆที่ไปหมักกองใช้เองเนาะแล้วก็ได้ใบมาจากสภาพที่ยังสดอยู่เนาะ
เหมือนทักเข้ามาถามแหละว่าแบบไหนยังไงวิธีหมักเป็นยังไง
เป็นใบแห้งใช่ เดี๋ยววันนี้ ใช่เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำวิธีดูเบื้องต้นละกันว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้เนาะ
อันนี้เป็นทริคของที่สวนเลยนะคะแชร์เก็บไว้ดูแล้วก็แชร์เป็นวิทยาทานให้พี่ๆหลายๆคนที่จะฝึกสังเกตใบก้ามปูที่พร้อมใช้นะไป
ใช่ โอเคจริงๆถ้าเราใช้ใบก้ามปูยังไม่ย่อยสมบูรณ์ดีเนี่ยมันจะเกิดแก๊สแล้วก็เกิดทำให้ มีปัญหากับระบบรากของต้นไม้ของเราได้เนาะยิ่งเป็นไม้ที่มีมูลค่าสูงบางทีความเสี่ยงพวกนี้ถ้าเราเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงเนาะมาดูครับใบก้ามปู2อย่างเลยที่พร้อมใช้กับที่ดูเหมือนจะพร้อมใช้
ดูเหมือนจะพร้อมใช้นะทุกคนเดี๋ยวนี้จะเอาทริควิธีการดูมาให้คลิปนี้ดีมากๆเลยพี่เก้มา
โอเคกองแรกเป็นกองที่พร้อมใช้นะครับนี่คือย่อยสมบูรณ์นะครับเรื่องของสีใบเราชัดเจนเลยดูง่ายเลยว่าสี
ทุกคนดูนะ ดูง่ายยังไงบ้างคะอยากให้ละเอียดนิดนึงค่ะพี่เก้
เรื่องของสีใบครับผมว่าเขาจะเป็นสีเข้มเนาะแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีเชื้อราไม่มีอะไรที่ปะปนอยู่นะครับผมแล้วก็
พี่ๆสังเกตดูนะคะว่าไม่ได้มีความชื้นที่แฉะหรือมากเกินไปเลยอันนี้คือผ่านการย่อยโดยสมบูรณ์แล้ว
ครับ ใช่ ใช่ ใช่และอันนี้ที่สวนคัดไว้แล้วก็คือไม่ได้ย่อยจนเกินไปนักซึ่งจะทำให้เกิดเป็นดินป่นเยอะเนาะมีการคัดแยกออกไปแล้วเนาะแล้วที่สิ่งสำคัญคือเวลาเราล้วงไปในกองเนี่ย
อู้อันนี้ดีมากค่ะ
คืออุณหภูมิปกติจะเป็นอุณหภูมิปกติเหมือนผิวหน้านี้เลยจะไม่มีเกิดความร้อนหรือเกิดแก๊สในการหมักหมมข้างในแล้ว
อันนี้คือทริคเลยใช่ไหมพี่เก้วิธีการสังเกตหมักกองนะ
ใช่ครับ โอเคอันนี้คือย่อยสมบูรณ์เนี่ยอุณหภูมิไม่ได้แตกต่างกัน
กับข้างนอกเลยโอ้นี้ดีอ่ะ
และพื้นผิวข้างในไม่ได้มีบ่งบอกว่ามีเชื้อรา มีอะไรอยู่ด้านในเนาะโอเคอันนี้คือสมบูรณ์ย่อยพร้อมใช้ได้เลยเนาะในการผสมในอัตราส่วนที่ตามปกติที่เราใช้ได้เลย
ส่วนลูกค้าค่ะพี่ๆอะค่ะที่ซื้อของที่สวนไปสามารถเอาใบก้ามปูอันนี้ไปผสมได้เลยหรือว่าจะผสมสัดส่วนตามที่สวน
สำหรับ ใช่ ใช่
เคยทำคลิปแจ้งไว้หน้าช่องได้นะคะ
ใช่ใช้ปลูกเป็นหลักได้เลยเนาะตัวนี้
นี่ทุกคนดูงานนะคะ นี่ ดูงานนะคะนี่คืองานคัดเกรด A จริงๆนะทุกคนนะอ่ะแล้วขอดูแบบที่ยังเหมือนว่าใช้ได้
เนาะ เหมือนจะใช้ได้เนาะตัวทั่วไปในตลาดที่เห็นกันอยู่ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ
ขอซูมหน่อยจ้ะ
เหมือนจะใช้ได้คือที่บอกว่าทำไมเหมือนจะใช้ได้ก็คือมันยังมีความปนของใบที่เป็นใบอ่อนเห็นไหมครับ เป็นใบแห้งนั่นแหละแต่ยังเกิดกระบวนการย่อยไม่สมบูรณ์สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอาจจะเกิดความร้อนสะสมข้างในนะครับถ้าล้วงไปเนี่ยเราจะรู้สึกอุ่น
พี่เก้รู้สึกอุ่นเลยไหม
อุ่นเลยครับอุ่นเหมือนมากกว่าตัวกองนั้นเลยกองนั้นคืออุณหภูมิเดียวกับผิวหน้าอันนี้คือล้วงเข้าไปนี่คือเนี่ย
วิธีสังเกตนะ
อุ่นเลยครับ
นี่แล้วดูงานใบนะคะ
เรื่องของสีเสือนี่ก็ยังมีความอมเหลืองอมเขียวบ้างปนอยู่เนาะเพราะฉะนั้นกองนี้ยังไม่พร้อมใช้เนาะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ในอัตราส่วนที่ต้องน้อยมากไม่ให้เกิดแก๊สเนาะ
อืม
โอเคก็ต้องบอกว่าถามว่าถ้าใครไปปลูกเป็นส่วนผสมในอัตราส่วนเล็กน้อยเนี่ยถามว่าพอใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้
แต่ที่สวนก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้นะต้องแจ้งก่อน
แต่สำหรับเราถ้าใช้เป็นตัว อะไรนะครับตัวที่เป็นวัสดุปลูกหลักเนี่ยมันก็จะ
เสี่ยงเกินไป
เสี่ยง ทำให้เกิดแก๊สและเกิดการย่อยสลายซึ่งไม่เป็นผลดีกับรากต้นไม้เราแล้วกันเนาะ
อันนี้เป็นที่มาของการทำคลิปนี้เนาะเพราะว่า
ใช่
ช่วงหลังๆมาเนี่ยจะมีพี่ๆหลายๆคนทักมาว่าพี่เก้ สอนบอกวิธีการผสม
ดูเนาะ
วิธีการหมักวิธีการผสมหน่อยแล้วอย่างนี้มันได้ไหมบางทีเราดูจากรูปเนี่ยมันก็รู้เบื้องต้นแหละแต่ว่าวิธีการทำที่พี่เก้ให้ทริคตะกี้ก็คือลองเอามือเอาแขนแล้วเนี่ยมุดเข้าไปลึกๆอะค่ะว่าการหมักย่อยเขาสมบูรณ์ไหมถ้าร้อนเนี่ยแปลว่ายังไม่ผ่าน
ครับ ใช่ ยังไม่ผ่านใช้ไม่ได้เนาะแล้วจะบอกว่าตัวเนี้ยต้องทำการหมักโดยที่สวนใช้หมักไตรโคเดอร์มาเนาะให้เป็นเชื้อราดีก่อน ในสภาพใบก้ามปูที่เรารับมาจากแต่ละที่เนี่ยมันก็เรียก
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันเนาะบางทีอาจจะมีสปอร์ของเชื้อราอื่นซึ่งมันมีอยู่แล้วล่ะ คราวนี้ในธรรมชาติทุกที่มันมีทั้งเชื้อราดีเชื้อราร้ายแต่ถ้าเราทำให้เชื้อราดีเจริญเติบโตได้ควบคุมพื้นที่เนี่ยมันก็จะทำให้เชื้อราร้ายไม่เกิดเนาะ ปฏิเสธไม่ได้เพราะเราไม่ได้คลีนในการฆ่าเชื้อทั้งหมด ซึ่งทุกสถานที่แม้กระทั่งในสถานที่เลี้ยงเราเองถ้าไม่ใช่ระบบปิดที่เป็นเหมือนแลบจริงๆยังไงก็มีเชื้อราเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือสร้างสภาพแวดล้อมของเราให้เอื้อต่อการเกิดเชื้อราดี
ยังไงก็มีเชื้อ
การเลี้ยงไม้ของเราก็จะ ไม่ได้มีปัญหาจากวัสดุปลูกที่เราสร้างสภาพแวดล้อมของเราให้มีเชื้อราดีเจริญเติบโตเนี่ยเชื้อราร้ายก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้เนาะโอเค
get เลย get เลยค่ะพี่เก้นี่ต้องมีคนอยากฟังประโยคนี้ นี่ค่ะเอาสีมาให้ดูค่ะทุกคนนี่เห็นไหม
โอเคเอาเปรียบเทียบให้ดูเลย
เห็นไหม
เห็นไหมนี่เห็นไหมสองสีเห็นไหม
นิ่งๆหน่อยเฮ้ยดูเหมือนดูยากมากนะ
ในกล้องดูยากแต่จริงๆถ้าเรามองดีๆมันคือมันชัดเจนพอสมควรนะ
นี่ค่ะแต่ว่าทริคอย่างที่บอกค่ะเอามือล้วงไปเลยค่ะถ้าใครอยากหมักกองเองหรือว่าเราซื้อใบก้ามปูเยอะๆมาลองมาเทแล้วก็หมักปิดไว้สักระยะหนึ่งอีกวันหนึ่งลองเอามือสวมเข้าไปค่ะถ้ารู้สึกว่าร้อนเนี่ยหมักเพิ่มอีกหน่อยค่ะเพื่อความปลอดภัยของต้นไม้
ใช่ ใช่ สังเกตได้จากสีเบื้องต้นครับแต่ที่เช็คได้ดีที่สุดคือการล้วงกองครับเนาะ
ล้วง <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะมาจ้าคุณภาพค่ะ
<laughs> ล้วง